สำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะครับในช่วงห้วงเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยนะหลังจากเราฟังคลิปกันไปเนี่ยนะครับสามสิบวันเนาะนะจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวเรามาคุยในเรื่องของคนโสดก่อนนะครับคนโสดเนี่ยเขาบอกว่าแหมเขาบอกว่าถ้าเข้าทางผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยปลื้มนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราไปชอบคนที่อายุมากกว่าแม่เขาก็เหมือนว่ามันเหมือนมีความกังขาในเรื่องของความรักของเรานะครับแหมก็เรียกว่าเดือนนี้เนี่ยนะมันไม่ค่อยเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมษสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักเนาะแต่ก็บอกว่าบางทีเนี่ยนะแอบก็ได้แอบคบหากันเนี่ยนะโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้นะครับหรือว่าคนที่อายุใกล้เคียงซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างเงี้ยดูทรงแล้วเหมาะกว่านะครับสำหรับชาวราศีเมษอ่ะมาดูสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยนะ มันอาจจะต้องรอเวลานะครับให้มันผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะเพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยมันมันก็มีอุปสรรคนะครับเรื่องความรักเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นสวยงามอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอ่ะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะครับเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยนะเออปัญหาในครอบครัวเนี่ยมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะสวยงามหรือว่าแม้แต่คนที่มีแฟนเองนะครับเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ค่อยเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องนะมอบสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็อาจจะหาเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเหมาะสมนะได้ดีขึ้นนะครับนะก็เขาเรียกว่าแทนที่จะเจอเจออะไรหนักๆมันก็กลายเป็นว่าซอฟลงนะปัญหาที่เจอเจอเนี่ยก็เบาลงนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษทุกท่านนะจะโสดหรือไม่โสดนะครับอ่ะลุยกันไปนะครับ